รถไฟขบวนธรรมดาที่ 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนปลายทางธนบุรีนะครับ กำลังจะผ่านบริเวณชุมชนบ้านเม็งนะครับอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ วันนี้เสียเวลาหลายนาทีเลยนะครับสำหรับขบวน 254 นะครับ ขบวนธรรมดาที่ 254 นะครับ ต้นทางหลังสวน ไปทางธนบุรีนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ 4539 วันนี้ทำขบวนโดย GEA 4539 นะครับ กับขบวน 254 นะครับ ต้นทางหลังสวนไปทางธนบุรี กำลังจะเข้าจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ